ต่อไปเราก็ลองมาดูว่า เอ๊ะเราจะมีลูกเล่นนะครับในการนำเสนอและการลูกเล่นในการนำเสนอข้อความหรือว่ารูปภาพของเราได้ยังไง ซึ่งตัวลูกเล่นสำหรับ PowerPoint นี้นะครับจะมีอยู่ 2 จุดด้วยกัน ซึ่งผมอยากจะแนะนำนะครับ จุดแรกนะครับ ก็คือ Animation ตัวนี้นะครับ หากเราคลิกที่ Animation ตัวนี้หากขึ้นเป็นสีเทาแสดงว่าตรงนี้ยังไม่สามารถใช้ได้ เพราะว่าเรายังไม่ได้เลือกกล่องข้อความหรือว่ารูปภาพใดรูปภาพหนึ่งนะครับ เราต้องมาคลิกที่ Text Box ของเราก่อนนะครับ โอเค คลิกที่ Text Box นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเขียวแล้วคือใช้งานได้นะครับ ทีนี้เราต้องการให้ข้อความของเรานะครับ จะมีลูกเล่นการนำเสนออย่างไร เราสามารถที่จะมาเลือกได้ตรง Animation นะครับเราลองเอาเมาส์ไปชี้ดูก็ได้ครับผม ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการกระพริบนะครับ ตัวนี้ก็คือ fade ก็คือการค่อยๆจะสว่างชัดขึ้นชัดขึ้นเรื่อยๆนะครับ Fly in ก็คือการเหาะเข้ามานั่นเองบินเข้ามานะครับ Float ก็คือการค่อยๆลอยขึ้นนะครับ ซึ่ง Animation ตัวนี้ก็จะมีลูกเล่นให้เรามากมายนะครับ สามารถคลิกดูได้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เยอะแยะเลยครับผมเดี๋ยวเราลองเอาเมาส์ชี้ดูนะครับ ถ้าเราเมาส์ชี้ดูเห็นไหมครับ ก็จะมีให้เราเลือกลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมคลิกที่ตรงนี้ก็คือจะหมุนจิ้วนะครับนี่ซูมหรือว่าเป็นแบบกระเด้งกระดอนก็ได้ครับผม อันนี้ก็คือลูกเล่นนะครับในการนำเสนอของเราก็คือ หรือการใช้แอนิเมชันนั่นเอง สมมุตินะครับเราเลือกดูสักอันเราเลือกการ fly นะครับ คือการบินเข้ามาปุ๊บเราเลือกแล้ว หลังจากที่เราเลือกนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าจะบินเข้ามาจากทิศทางไหนนะครับ เราก็มาเลือกตรงนี้นะครับผม Effect Option นะครับ คลิกเข้าไปได้เลยก็จะมีลูกศรนะครับลองเมาส์ชี้ดูเห็นไหมครับ ตัวหนังสือหรือว่า text box ของเราก็จะบินมาจากทิศทางที่เราต้องการอยากให้มาได้สมมติผมให้มาจากด้านบนซ้ายนะครับ ลองคลิกดู โอเคครับผมร้อยทีนี้เรามาดูที่กล่องสไลด์2ของเรานะครับ ที่เป็นรูปภาพ เราก็ลองคลิกดูนะครับสำหรับรูปภาพก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ตัวแอนิเมชันตัวนี้นะครับ ก็ลองเลือกดูผมเลือกตัวนี้นะครับ ตัวซูมโอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปดูที่ <coughs> สไลด์โชว์ของเรานะครับ ว่าจะออกมาเป็นหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ก็ให้คลิกที่สไลด์แรกนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ปุ่มสไลด์โชว์นะครับ พอคลิกดูเห็นไหมครับน่าจะว่างว่างเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราใส่แอนิเมชันลงไปใน text box ของเรานะครับเราต้องทำการคลิกซะก่อนนะครับถึงจะ text box ของเราถึงจะโชว์ตามที่เราได้กำหนดค่าไว้นะครับก็ลองคลิกหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับ text box ของเราก็จะมาแล้ว คลิกครั้งที่ 2 จะเป็นการเปลี่ยนสไลด์ก็จะเป็นหน้าว่างเพราะว่าเราต้องคลิกอีกครั้งหนึ่ง ก็คลิกเห็นไหมครับ ตัว รูปภาพหรือว่ากล่องของเราก็จะค่อยๆซูมเข้ามานะครับดูอีกทีครับผม โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนของ Animation นะครับก็จะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับหากดูด้านบนนะครับ แล้วผมลองคลิกตรงนี้นะครับคลิกเพื่อจะดูทั้งหมด จะเห็นได้ว่าตัว Animation นี่เองก็จะมีอยู่ 3 ส่วน ส่วนแรกก็คือ Entrance Entrance ก็คือการเข้านะครับการนำเข้าไม่ว่าจะ Text Box ของเราหรือรูปภาพของเราไฟล์ต่างๆของเราการเข้าจะให้เข้าแบบไหนก็คือเลือกตรงนี้ได้นะครับ ส่วนที่ 2 ก็คือเมื่อเข้ามาแล้วจะให้ นำเสนอแบบใดนะครับ เข้ามาแล้วจะให้หมุนหรือว่าจะให้ขยายตัวก็คือว่าเมื่อเข้ามาจะให้อยู่ ให้มีลูกเล่นเพิ่มเติมหรือไม่ก็เราสามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับตรงที่เป็นสีเหลืองนะครับ เดี๋ยวผมลองเลือกดู ทีนี้มาดูส่วนที่ 3 กันก่อนนะครับส่วนที่ 3 ก็คือการออก exit นะครับก็คือออกส่วนการออกตรงนี้เราก็เลือกได้ครับผม ก็ลักษณะคล้ายกับการเข้าเพียงแต่ว่าจะตรงกันข้ามกันเท่านั้นเองนะครับ โอเคนะครับตัวนี้มันจะมีเห็นไหมครับเลขหนึ่งก็คือว่าการนำเข้าก็คือมีแอนิเมชันเพียงอันเดียวนะครับทีนี้ผมจะให้แสดงเพิ่มเติมจะให้แสดงเพิ่มเติมได้ยังไงนะครับก็กดที่ add animation ก็คือการเพิ่มเข้าไปนั่นเองนะครับ เมื่อเรากด add นะครับนี่ผมจะให้ หมุนนะครับโอเคจะให้เป็นหมุนตรงนี้คลิกเข้าไป ปุ๊บ โอเคครับ เห็นไหมครับก็จะมีเลข2เพิ่มขึ้นมานะครับเลข2ก็คือการหมุนที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้ ทีนี้ตอนออกเราอยากจะออกแบบไหนนะครับแล้วก็คลิก add อีกทีหนึ่งเราอยากจะให้ออก โอเคผมเลือกตัวนี้นะครับ แม้ก็จะมี 1 2 3 ก็คือ Animation มีถึง 3 เดี๋ยวเราลองคลิกดูโชว์ของเรานะครับ อันนี้คือตอนเข้านะครับ entrance เข้ามา 2 เมื่อเข้ามาแล้วเราอยากให้มีลูกเล่นเพิ่มเติมแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่ง ที่เป็นสีเหลืองนั่นนะครับที่เราเลือกไว้เห็นไหมครับก็จะเป็นลูกเล่นในการ แสดงนะครับส่วนหากเราต้องการนำ text box ตรงนี้ออกแล้วก็คลิกอีกทีหนึ่งก็จะหายไปนะครับแล้วก็จะมีข้อความอื่นหรือว่ารูปภาพอื่นมาทดแทนในสไลด์เดียวกันซึ่งหากเราทำ คล่องแล้วนะครับเราสามารถที่จะใช้สไลด์ได้น้อยแผ่นลงนะครับเพราะว่าเราใช้สไลด์บางทีอาจจะใช้สไลด์เพียงแผ่นเดียวสามารถที่จะนำเสนอได้ทั้งงานเลยทีเดียวก็คือการใช้แอนิเมชันเข้ามาช่วยมีการ entrance ก็คือการนำเข้าการออกนะครับเมื่อออกก็มีข้อความตัวใหม่เข้ามาแทนมีรูปภาพตัวใหม่เข้ามาแทน นะครับ ตรงนี้ก็ใช้งานได้ไม่ยากนะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ส่วนของการสร้างเนื้อหาในผมจะพูดให้ฟังเพียงเพื่อเข้าใจคร่าวๆนะครับ เข้าใจในเบื้องต้นก่อนนะครับ เพราะว่าวิดีโอชุดนี้จะไปเน้นการนำเสนอในการแปลงไฟล์ที่เราได้สร้างไว้นะครับ เพื่อจะให้เป็นวิดีโอนะครับ โอเคครับผม ในส่วนของลูกเล่นนะครับ ซึ่งมี 2 อย่างด้วยกัน ซึ่งผมนำเสนอไปแล้วก็คือ 1 ก็คือการ Animation 2 ก็คือ Transition ก็คือตรงนี้นะครับ สามารถมาคลิกได้ตรงนี้ Transition คืออะไร Transition ก็คือการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนจากสไลด์หนึ่งไปอีกสไลด์หนึ่ง ซึ่งการเปลี่ยนสไลด์นั้นสามารถที่จะสร้างลูกเล่นได้นะครับ เมื่อกี้เป็นการเปลี่ยน text box นะครับ หรือว่ารูปภาพจากรูปภาพหนึ่งไปอีกรูปภาพหนึ่งหรือจากข้อความหนึ่งไปข้อความหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นลูกเล่นสำหรับ จากสไลด์หนึ่งไปอีกสไลด์หนึ่งหากเรามีสไลด์มากกว่า 1 สไลด์นะครับ หรือ 2 สไลด์ขึ้นไปก็สามารถที่จะใช้ เมนูตรงนี้ได้นะครับเราลองคลิกที่สไลด์นะครับ ด้านซ้ายมือเราลองเลือกสไลด์แรก แล้วก็คลิกที่ transition ตรงนี้ก็จะมีรูปแบบมาให้เลือก โอเคนะครับ เราลองชี้เมาส์ดูเลยได้ครับผม เราลองเอาเมาส์ไปชี้ดูได้เลยนะครับ ก็จะแสดงตัวอย่างให้เห็นว่าจะมีการเปลี่ยนยังไง เราลองเลือกตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับผมนั่นคือการเปลี่ยนแบบนี้ การเปลี่ยนสไลด์นี้ก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ให้เราเลือกใช้กันนะครับ โอเคนะครับ ผมเลือกตรงนี้อันที่2ผมก็เลือก คนจะเลือกให้เหมือนกันนะครับ เพื่อความสวยงาม ใครต้องการลูกเล่นอื่นๆนะครับ ก็เลือกให้แตกต่างกันก็ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ อันที่3โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างกันนะครับ คลิกที่สไลด์โชว์เห็นไหมครับ transition ของสไลด์แต่ละตัว ทีนี้พอ transition ก็จะมาโชว์เรื่อง animation ที่เราทำกับ text box ของเราเมื่อกี้นะครับ ตัว PowerPoint ของเราเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วก็โชว์หมุนหมุนหมุนนะครับ โชว์เสร็จอยากจะออกก็คลิกอีกทีหนึ่งก็จะหายไป ต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนสไลด์นะครับ ก็จะโชว์ transition ของเรา ชุบ เห็นไหมครับ รูปภาพ เปลี่ยนสไลด์นะครับ สามารถกดย้อนกลับไปกลับมาได้นะครับ โอเคครับผม นี่ก็คือการเพิ่มลูกเล่นให้กับ เนื้อหาให้กับสไลด์ของเรานะครับ ก็สามารถที่จะไปเลือกดูได้มีเยอะแยะนะครับ ให้เราได้เลือกกันลองเลือกเล่นๆดูครับผม ลองทดลองเล่นได้นะครับ อันนี้ไม่เสียหายอะไร หากทำไปแล้วไม่ชอบใจผิดพลาดเราก็สามารถที่จะกลับมาแก้ไขได้ครับ ไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับ